สวัสดีค่ะแฟนเพจ MG ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับ MG 5D Plus สีแดงสดใสมาพร้อมกับชุดแต่ง Wanrrick นะคะ จะบอกเลยว่าชุดแต่งชุดนี้เป็นชุดไฮไลท์ของเจี๊ยบเลยนะคะส่วนใหญ่อะค่ะ ลูกค้าก็ชอบชุดนี้มากๆเพราะเขามีความพรีเมียม ไม่พรีเมียมเท่านั้น คือเขายังแบบมีความเท่มีความสปอร์ตอะคือทุกอย่างมันลงตัวในชุดแต่งชุดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบนะคะจะพาชมด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ภายในรถกันนะคะ เพราะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด เป็นรุ่นที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ด้วยราคารถของเขาแค่ 679,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดของรถเรามาดูความหล่อด้านหน้าของรถคันนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ ด้านหน้านะคะของคันนี้คือสเกิร์ตงานของ Wanrrick อะความสูงความใหญ่ของเขาเห็นไหมคะ จะประมาณนี้เลย สูงจนถึงไฟหน้าเลยนะคะ คือเขามีความพรีเมียมแล้วมันดูอลังมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญนะเจี๊ยบใส่ตัวสกู๊ปด้านหน้า เป็นสกู๊ปสีดำนะคะ ที่มีสัญลักษณ์คำว่า Wanrrick ด้านบนด้วย ซึ่งตัวนี้ลูกค้าจะรับหรือไม่รับสามารถ request กับเจี๊ยบได้นะคะ ไฟหน้ารุ่นนี้ค่ะจะเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเหมือนรุ่น X ทุกอย่างเลยนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ข้างหน้าหล่อขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเจี๊ยบจะพามาชมด้านข้าง เพราะอย่างที่เจี๊ยบแจ้งค่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปที่ตัดแค่เรื่องระบบ iSmart แล้วก็เรื่อง Blind Spot Warning เตือนจุดอับสายตาไปเท่านั้นนะคะ ลายล้อแม็ก ก็จะเป็นลายเดียวกับรุ่น X เลยนะคะ จะเป็นแม็ก 5 ก้านแบบนี้เลยปัด two-tone ซึ่งมาจากโรงงานตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 17 เลยนะคะ แล้วมันก็ทำให้รถ MG เจี๊ยบมันมีความเท่ แล้วเจี๊ยบเสริมหล่อให้ด้วยตัวคิ้วข้างค่ะ ซึ่งคิ้วข้างอย่างที่เจี๊ยบแจ้งอะค่ะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วข้างสีดำเพื่อให้ตัดกับตัวชุดแต่งนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างในรุ่น D พัทจะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ คิ้วโครเมียมตัวนี้จะบอกเลยด้วยความโดดเด่นอะ มันทำให้ MG5 โดดเด่นจริงนะ เพราะว่าด้วยคิ้วโครเมียมของเขาที่ทำมาจากโรงงานอะเจี๊ยบว่าการตกแต่งดีไซน์ MG5D Plus รุ่นนี้ใส่แค่ชุดแต่งรอบคันเจี๊ยบว่าดูหล่อมากๆแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใส่เป็นแม็กขอบ 18 เจี๊ยบก็มีรีวิวอยู่หลายตัวลูกค้าก็ลองไปดูได้นะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพามาชมงานสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ของชิ้นงาน Wanrrick สังเกตไหมคะว่าชุดสเกิร์ตของงาน Wanrrick อะค่ะเขาจะทำสีเดียวกับตัวรถก็คือสีแดงแล้วตัดด้วยสีดำแบบนี้ บอกแล้วว่าทำให้รถ MG ของเจี๊ยบดูดีมีสไตล์ และเรื่องงานสีของเขาอะค่ะรับประกันถึง 3 ปีเลยนะคะ เห็นด้านหน้าด้านข้างหล่อแบบนี้แล้วเรามาดูท้ายรถกันค่ะ ตัวสปอยเลอร์เนี่ยค่ะลูกค้าสามารถเลือกสีดำหรือว่าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะคะ ส่วนงานสเกิร์ตชิ้นล่างค่ะ จะเป็นปลายท่อคู่นะคะ ซ้ายขวานะคะ แล้วก็โชว์ diff sensor สีดำเงา แล้วก็มีคำว่า Wanrrick อยู่ตรงกลางนะคะ เซ็นเซอร์หลังที่ทำมาจากโรงงาน 3 จุดพร้อมกล้อง 360 องศา ตัวนี้ยังใช้งานได้ดีมากๆเลย เห็นไหมคะ จะบอกแล้วว่าตัว MG5D Plus มันมีความพรีเมียมสเปคอะค่ะเขาตัดเรื่องแค่ระบบ iSmart ระบบ Blind Spot Warning เตือนจุดอับสายตา ภายในก็ยังเหมือน MG5 รุ่น X เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ายังมีความหรูเหมือนเดิมเลย ใช้เบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะพามาชมภายในของรถรุ่นนี้นะคะ รุ่น D พัทอย่างที่เจี๊ยบแจ้งค่ะ ตัวนี้จะมีเบาะปรับไฟฟ้าติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะถุงลมนิรภัยมีถึง 4 ลูกนะคะ แล้วก็multifunction ที่พวงมาลัยสามารถควบคุมได้ไม่ว่าจะเป็น cruise control หรือควบคุมเครื่องเสียง ส่วนหน้าจอแสดงผลตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยขนาด 10 นิ้ว ส่วนหน้าจอแสดงผลตรงหน้าปัดเรือนไมล์อะค่ะ จะเป็นหน้าจออะค่ะขนาด 7 นิ้วนะคะ ก็ถามว่าจริงๆ แล้วการดีไซน์อะอย่างที่เจี๊ยบบอกค่ะ เรื่องระบบเบรกนะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบรกไฟฟ้า แล้วก็มีระบบออโต้โฮเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวเบาะที่นั่งจะเป็นที่นั่งเหมือนรุ่น X ก็คือ พื้นนั่งอะค่ะ พื้นสัมผัสอะจะเป็นสีดำแต่ว่าพวกแผงข้างประตูหรือหัวหมอนนะตัวนี้จะใช้สีแดงเบนซ์แล้วก็ตัดด้วยขอบสีขาวนะคะ ตัวที่เก็บแว่นตานะคะ มีให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ จริงๆ แล้วอะฟังก์ชันดีไซน์ของเขาอะถ้าพูดถึงจุดแบบว่าตัดไปจริงๆอะแค่เรื่องระบบ iSmart เพราะว่าตัวสลูปรุ่นนี้มีให้ครบเลยนะคะ ในรุ่น D พัทก็เป็นรุ่นที่จะบอกเลยว่าน่าใช้จริง ๆนะคะ ถ้าเกิดใครไม่สนใจเรื่องพวกคำสั่งเสียงนะคะ ก็ลองพิจารณารุ่นนี้ดูได้นะคะ แล้วก็แคมเปญดีๆนะคะ ตอนนี้เจ๊ก็จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย เดี๋ยวเรามาฟังกันหน้าคลิปเลยค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ MG5D Plus นะคะ เจี๊ยบบอกเลยว่าเจี๊ยบแถมชุดแต่งชุดนี้ให้เลยนะคะ เป็นชุดแต่ง Wanrrick นะคะ ซึ่งมีความพรีเมียม ตัวนี้รับประกันทั้งงานสีทุกสิ่งอย่าง แล้วก็ไม่ได้เจาะตัวถังตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นแบบโปรช่วยดาวน์โปรดอกเบี้ยสุดพิเศษ ก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้ อยากได้โปรแบบไหน ฟังก์ชันแบบไหน เจี๊ยบสามารถ mix and match ให้กับคุณลูกค้าได้ทั้งหมดนะคะ ก็ โทรมาได้เลยค่ะ สายตรงเจี๊ยบนะคะ 092-991-4965 หรือจะทักเข้ามาที่ช่องทาง Line แอดก็@MG2000 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ชุดแต่งหล่อๆ ของ MG เจี๊ยบจะมาอัปเดตเป็นประจำเลยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เจี๊ยบภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะ ก็ฝากไว้เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่ว่าจะมีความนิยมจริง ๆนะคะ ในชุดของ Wanrrick ชุดนี้นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตสวัสดีค่ะ